สวัสดีครับ วันนี้เราก็ ไปบุกกรมป่าไม้มาแล้ว รายชื่อละ1,000 ต้นนะครับ
เหมือนเอาไปทำเองต่อในคลิปตัวเอง
ตอนนี้เราก็ อันนี้เป็นรอบสอง รอบที่แล้วปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วนะครับ
แต่ว่าก็เห็นว่าในคอมเมนต์เนี่ย
ก็ 1,000ต้นรอบปี
พอไปนั่งอ่านดูก็
2 ปีที่แล้ว2,000 ต้นนะครับ
มีคนโจมตีนะ ในแนวแบบผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ย
อันนี้ก็ รอบนี้นะครับ
เขาก็เหมือนกับมากล่าวหาว่าแบบ
ก็ 1,000 กว่าต้นนะครับก็มีพยุง
เป็น IO หรือเปล่า
แล้วก็
คนแต่งอ่ะ เจ้าตัวเขาตอบกลับว่า
พยุง มีพยุงมียางนานะครับยางนาแล้วก็ ไผ่ สังมวลนะครับ แล้วก็มี อันนี้เป็น ขนุนนะครับ ขนุนมาเล แล้วก็มีมะค่าโมงนะครับ เน้นๆเลยครับ พวกมะค่าโมง ไม้สวยนะครับ ไม้ยาวสวย แล้วก็มีขนุน ตอนนี้ก็เราก็ จะควบกรมป่าไม้ <laughs> ควบกันรักป่ารักธรรมชาติไปด้วยนะครับ ก็ดีครับ มีต้นไม้มีป่ามีธรรมชาติเห็นไหมครับ มีต้นไม้มีป่าธรรมชาติ ผมจะปลูกให้ทั่ว พื้นที่แปลงนี้เลยครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาโดรนบินขึ้นให้ดูครับว่าแปลงใหญ่ขนาดไหนครับ เราจะปลูกป่า ทั่วทั้งสวนเลย ปลูกป่าทั้งเป็นพืชไร่ทั้งเป็นผลไม้ มีกินทั้งปีครับ มาเรามาช่วยกันรณรงค์ครับ ปลูกป่าลดโลกร้อน กันนะครับ คนละแปลงสองแปลง ทุกคนมีทุกแปลงมีทุกที่แล้วก็ปลูกรวมกัน เราก็สามารถช่วยกันได้ในส่วนหนึ่งนะครับ ดูต้นสักทองนะครับ อันนี้ไม่ถึง2 ปีนะครับ แต่งกิ่งเรื่อยๆครับ ไม่ถึง2 ปีนะครับ ดูนะครับ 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 อันนี้3 ปีครับ ดูนะครับ ยางนานี่เกือบจะ4 ปีแล้วครับ ดูครับ เราสามารถทำได้กันทุกคนครับ รอฝนมาชื้นๆนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวไปลุยกันครับ สวัสดีครับ